สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่น dinosaur กันนะครับ เอา dinosaur มาวิ่งแข่งกันนะครับ มีตัวอะไรบ้างมาดูเลยสีชมพู สีเขียว สีส้ม ว้าว อันนี้ก็เป็น dinosaur กินเนื้อ วิ่งตามตูด
อะไรจ้า
นี่อันนี้เรามีหมาด้วย เดี๋ยวดูหมาตีลังกานะ นี่เรามีวัวด้วย วัวชมพู คู่กับวัวเหลือง โอเค ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย